ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าวันนี้ผมอยู่พัทยานะคุณผู้ชม ถ้าเกิดมาพัทยาเนี่ยแล้วมาเป็นครอบครัวนะ ส่วนใหญ่จะเถียงกันว่าจะกินอะไรดี หลายคนก็หลายอย่าง ผมแนะนำมาร้านนี้จบเลยครับ เพราะว่ามีครบทุกอย่าง สัญลักษณ์ก็คือเรือไม้ครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ตอนนี้ผมเข้ามาในร้านเรือไม้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่เจ้าของร้านน้องเอ้ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บน้องเอ้ยนี่เป็นรุ่นเท่าไหร่ละ
รุ่นที่2ค่ะ
รุ่นที่2ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
19 มีนาที่ผ่านมาครบ 28 ปีค่ะ
โอ้ยาวนานมากเริ่มต้นเนี่ยร้านเกิดจากอะไรถึงได้เป็นเรือไม้
ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยเกิดจากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนอยุธยานะคะ แล้วก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมาก ก็เลยเปิดเป็นร้านเรือไม้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อนค่ะ
เรือลำนี้มีความหมายยังไงกับร้านนี้
ค่ะ เป็นเรือจากอยุธยาเลยค่ะ จากที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อแม่ก็เอามาตั้งไว้หน้าร้าน
อ๋อแล้วก็ใช้ชื่อว่าเรือไม้
ใช่ค่ะ ใช่เรือไม้
ถ้าเกิดเรามาที่พัทยาเนี่ยแล้วเรามาเป็นครอบครัวคนมักจะเถียงกันเรื่องของกินถ้ามาร้านนี้คือจบไหม
ค่ะ มีครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเลยคุณผู้ชมทีนี้มาเรื่องอาหารบ้างมีอะไรขายที่ร้านบ้างอันแรก
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เย็นตาโฟ กั้งทะเลขายดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอาหารทุกอย่างของที่ร้านเนี่ยไม่ใส่ผงชูรส แล้วก็
ไม่ใช่ผงชูรส
วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันนะคะ เราจะเป็นเจ้าประจำที่เราสั่งมากว่า 20 กว่าปีแล้ว
อันแรกนี่ฟังนะคุณผู้ชมอยากกินก๋วยเตี๋ยวมีนะก๋วยเตี๋ยวกั้งก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟอันที่สองคือมี
มีข้าวราดแกงค่ะ
ข้าวราดแกง
ค่ะ ข้าวราดแกงก็จะมีวันละเกือบ 20 อย่างนะคะ แล้วแต่วัน
โอ้
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะถึง 20 อย่าง ทำสดใหม่ทุกเช้านะคะ
20 อย่างนะทำสดใหม่ทุกเช้าอะไรที่ต้องสั่ง
ค่ะ อะไรที่ต้องสั่งก็จะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานไก่พะแนงเนื้อน่องลายอร่อยมาก
อันนี้คือ2 signature เลย
ใช่ค่ะคั่วกลิ้ง
ที่ร้านนะ คั่วกลิ้ง
ค่ะแล้วก็ชุดน้ำพริกกะปิปลาทูทอด
โอ้โหนี่จริงๆแล้วมีครบเลยเนาะทีนี้มีอาหารเป็นจานๆให้สั่งอีก
ใช่ค่ะก็จะมีที่ขายดีของเราอาหารทานเล่นเนี่ยก็จะมีเป็นปอเปี๊ยะทอดค่ะเกี๊ยวปูหมูทอดค่ะแล้วก็ส้มตำค่ะ
ทีนี้ยังมีอาหารจานเดียวอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกฮะ
อาหารจานเดียวก็จะมีผัดกะเพราค่ะแล้วก็ข้าวผัดแล้วแต่คุณลูกค้าอยากทานอะไรก็ request เราได้ใช่
สั่งได้ เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือแสดงว่าเข้ามาร้านเรือไม้นี่ไม่ต้องเบื่อเดี๋ยวก็มีนู่นมีนี่มีนั่น
ใช่ค่ะ
มีอันโน้นมามีอันนี้มาคือเข้ามานี่คุณจะเจอเมนูใหม่ๆเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม ทีนี้เด็กๆอยากกินขนม มีอะไรบ้าง
ค่ะขนมของที่ร้านนะคะที่ขายดีมากๆเลยก็จะมีเป็น butter pie ค่ะ butter pie ของที่ร้านเนี่ยจะมีหลายไส้เลย13ไส้นะคะแล้วก็มีสโคนสโคนก็ขายดีมากใช่ค่ะ
โอ้โห ขนมฝรั่งมีแล้วนะเบเกอรี่นะขนมไทยมีไหม
ค่ะ มีค่ะ
ถ้าปู่ย่าตายายมา
ขนมไทยเนี่ยเป็นคุณแม่เลยคุณแม่ทำเองเลยนะคะคุณแม่จะชอบทำขนมไทยมากก็จะมีอย่างวันนี้จะเป็นบัวลอยกะทิสดมะพร้าวอ่อนค่ะ
โอ้โหเห็นไหม
เป็นสูตรของที่ร้านต้องลอง
แล้วมีขนมอื่นๆที่มีประจำไหม
มีค่ะมีประจำก็จะมีเป็นฟักทองเชื่อมกล้วยเชื่อมค่ะแล้วก็จะมีเป็นข้าวเหนียวสังขยา
เอาเป็นว่าร้านเนี่ยคือครบเลยนะเครื่องดื่มอีกยังไม่หมดเครื่องดื่มยังมีอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะเครื่องดื่ม signature ของที่ร้านเลยก็จะมีเป็นน้ำใบเตยค่ะใบเตยที่ร้านปลูกเองนะคะเป็นออร์แกนิก 100%
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ค่ะถ้าเป็นข้าวราดแกงนะคะเริ่มต้น50 บาทค่ะ
50 บาทลองแวะมาครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังมาทั้งครอบครัวก็ทานได้แล้วราคาก็จับต้องได้ต้องมาที่เรือไม้อยู่พัทยานะครับวันนี้ขอบคุณน้องเอ้ยมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหคุณผู้ชมร้านนี้นะเราไป3ว้าวเลยเพราะว่ามาแล้วไม่ต้องเถียงกันเลยนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมเขามีขาหมูด้วยนะเขาเอามาเสริมนะครับขาหมูมีเกี๊ยวทอดครบจัดเต็มเลยผมอาจจะชิมไม่หมดนะก็ขอชิมเป็นพวก signature ของเขาก่อนแล้วกันนี่ตัวนี้เลย น้ำลายหกเลยนะเนี่ย เนี่ยนี่ถูกใจผมเลยเพราะผมเป็นคนชอบกินข้าวแกง ใครจะกินอย่างอื่นก็สั่งได้อย่างลูกมาก็สั่งเบเกอรี่ไปนี่เลย เนื้อน่องลาย อร่อยเข้มข้นถูกปาก ขาหมูมั่ง อาจจะชิมไม่หมดนะคุณผู้ชม โอ้โหนี่ขาหมูก็มีเห็นไหม อร่อย นิ่มนุ่มตัวหนังตัวเนื้อน้ำพะโล้กำลังดีไม่เค็มเกิน คั่วกลิ้งฮะคั่วกลิ้งหมูสับ ดีหมดเลยคือผมว่าร้านเดียวจบนี่น้ำพริกปลาทูอุ้ยขออภัยแต่ทานปลาทูนี่ เวลาทานเขาบอกห้ามคุยกันเพราะมันจะมีก้างเยอะแล้วก็นี่ฮะน้ำพริก พริกปลาทู ครบอ่ะนี่ฮะ แล้วอาหารคือมาตรฐานอร่อยกินอะไรดีคุณผู้ชม เย็นตาโฟหน่อยแล้วกัน นี่คุณผู้ชมโอ้โหขออนุญาตนะ นี่เลย เย็นตาโฟกั้งนี่ ทุกอย่างผมว่ามาตรฐานนะคือทานได้สบายๆเลยปอเปี๊ยะทอด ครบอ่ะ จบในร้านเดียว ชิมทุกอย่างก็ไม่ไหวนี่ชิมมาจะครบทุกอย่างนะฮะปิดท้ายด้วยขนมนี่ฮะอันนี้น้องก็หัดทำเลยนะแล้วก็ทำจนแบบว่าเก่งแล้วอ่ะคิดดูดิไม่ได้เรียนแต่ว่าทำได้นะฮะตอนนี้เป็นพายมีผักขมมีไส้อะไรต่างๆมีให้ซื้อกลับบ้านด้วย ผมแอบไปดูในตู้มีหมูแดงมีแชมปิญองมีโบโลน่ามีอะไรหลายไส้มี12ไส้ทั้งหมดขนมไทยก็มี อันนี้เป็นพิเศษนะฮะบัวลอยโอ้โห แบบนี้เลย นี่ปิดท้ายด้วยบัวลอยนะครับ เป็นบัวลอยมีไส้แล้วก็เป็นกะทิหอมมากข้อดีคือไม่หวานมากได้อีกอรรถรสหนึ่งนี่เห็นไหมนอกจากอร่อยมีเยอะร้านดีนะฮะแล้วก็มีหลากหลายพูดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะไปดูช่วงต่อไปเรือไม้นะครับ แนะนำนะครับผ่านมาพัทยานะครับอยากจะทานอาหารมาเป็นครอบครัวไม่ต้องเถียงกันครับมาร้านเดียวจบเลยที่ร้านเรือไม้นะแล้วเขามี Delivery ด้วยนะครับอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะร้านอยู่เส้นสุขุมวิทเลยนะคะเยื้องๆห้างโลตัสพัทยาใต้ค่ะ
หยุดวันไหนคะ
หยุดทุกวันอังคารค่ะ
เปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง4โมงเย็นค่ะ
Delivery สั่งได้ไกลที่ไหนครับ
ในเขตพัทยาค่ะ10กิโลได้ค่ะ
10 กิโลได้เลยติดตามเมนูอาหารได้ในแฟนเพจเนาะ
ใช่ในแฟนเพจแล้วก็ add ไลน์แอดมาได้เลยค่ะแอดเรือไม้พัทยาค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นอันนี้เหมาะที่ร้านมากผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้1กระเช้ามีกระเทียมเจียวมีพริกแกงมีอะไรต่างๆนะครับน้ำพริกเผาอะไรมอบให้1ชุดนะคร
ขอบคุณนะคัะ
บและเดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้ครับตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองครับ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักร้านนี้นะครับซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยยอมทิ้งเงินแสนนะครับเพื่อมาทำงานที่ตัวเองชอบนะครับทำงานที่ตัวเองรักในถิ่นบ้านเกิดของตัวเองจนเกิดเป็นร้านอาหารร้านนี้นะครับที่มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงแรมกิจกรรมทางกีฬานะครับหรือว่าอาหารอร่อยนะครับรวมไปถึงบรรยากาศที่ดีธาราครับ ร้านเล่าเรื่องอร่อย คุณผู้ชมครับร้านเล่าเรื่องอร่อยในวันนี้นะครับเรามารู้จักผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อคุณอ้อยเนี่ยเจ้าของร้านนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกตรงๆเลยเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหชอบอย่างแรกเลยคือบรรยากาศนะครับริมน้ำนะแล้วก็มีเห็นมีกิจกรรมมีโรงแรมมีสถานที่จัดงานนะครับมีอาหารมีอะไรต่างๆครบวงจรมาก
ค่ะ นะคะมันเป็นความสุขที่เรารู้สึกว่าเราจำมาตลอดเลย
แล้วได้กินของอร่อยไหม
อร่อยค่ะมาบ้านยายก็จะมีตลอดยายนี่ขึ้นชื่อว่าทำขนมอร่อยมากคนหนึ่งเลยนะสมัยก่อนที่แกอยู่
ใช่ไหม อืม อืม
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โห
<laughs> ประมาณนั้น
คุณยายอายุเท่าไหร่ฮะ
คุณยายเสียไปตอน108ค่ะ
โอ้อายุยืนมาก
ใช่ค่ะแล้วก็พี่สาวคุณแม่ก็ยังอยู่นะคะตอนนี้102
โอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะอยู่กับบรรยากาศริมแม่น้ำอากาศดีไม่มีฝุ่น
อืม
ทานผักบุ้ง ใช
มีอะไรบ้างฮะ
่ คือตอนแรกเลยแรกเริ่มเลยเราเปิดเป็นร้านอาหาร แล้วปรากฏว่าลูกค้าก็เข้ามาทานแล้วแบบชอบรสชาติอาหารอร่อยบรรยากาศดีอย่างที่คุณอ้วนบอกอะค่ะว่าอากาศดีบรรยากาศดีเขาเลยอยากที่จะจัดงานแต่ง
อืม อืม อืม
พอเขามาถามว่ารับจัดงานแต่งไหมอ้อยก็ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะเพราะอาหารเราก็มีอยู่แล้วเครื่องดื่มเราก็มีอยู่แล้วแค่ว่าเราสามารถ organize ได้แล้วอ้อยเคยมีประสบการณ์การทำงานโรงแรมมา5ปีก็เลยรับที่จะทำ
อันที่สองก็คือมีโรงแรมด้วย
ใช่ค่ะ
มีกี่ห้องฮะ
ก็เราจะมีตอนนี้มีเป็น5ห้องที่เป็น River View นะคะ
อืม
ก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยได้เลยสมมติถ้ามีผู้สูงอายุก็คือขึ้นลิฟต์ไปได้เลยชั้น3ห้องก็จะเห็นวิวแม่น้ำทั้งหมดเลย
อืมอืม
ซึ่งถ้าสำหรับคู่ที่จองงานแต่งกับเราอะค่ะเราจะให้ห้องพักฟรีเป็นห้องที่
อืม
Grand River Suite
อันนี้เราให้ห้องเลย
ให้ 1คืนแต่ว่าลูกค้าก็เลือกว่าจะมาคืนก่อนงานแต่งหรือว่าจะเป็นคืนงานแต่งหลัง after party นอนที่นี่เลยก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะ
อ๋อ
ใช้ทั้ง2คืนเนี่ยเราก็จะดูราคาให้พิเศษเลยค่ะเพราะถือว่ามาจัดงานกับเราอยู่แล้ว
ดีมากๆเลย มีเรือคายักด้วย
มีค่ะถ้าเกิดพักกับที่ของเราเนี่ยจะได้มีพายเรือคายักฟรี
อืม
มีปั่นจักรยานรอบเกาะอย่างตลาดดอนหวายอะค่ะสมมติถ้าอยากไปแบบล่องเรือไปได้บรรยากาศก็ติดต่อทางร้านได้ทางเราก็จะมีบริการให้เช่าเรือเป็น private อย่างเงี้ยค่ะนั่งจากใช่ค่ะจากแพไปที่ตลาดดอนหวายไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็กลับมาที่แพมาพักที่นี่อะไรเงี้ยได้หมดเลยใช่
ล่องไปเลย อ๋อ มาที่นี่มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
มีเยอะเลยค่ะก็จะมีปลาทูต้มมะดันมีปลาแห้งแตงโมม้าห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ โอ้หากินยาก รสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งมอบไปทางร้านไว้ใช้1ชุดด้วย ร้านนี้เป็นร้านที่ดีนะครับปักหมุดไว้เลยคุณผู้ชมมีโอกาสแวะมาไม่ผิดหวังที่สำคัญมีลูกหลานแต่งงานลองมาปรึกษาดูครับผมว่าคุณจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกเยอะเลยแล้วดีด้วย สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ 2 ขวด 159 ส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
สวัสดีครับหมีครับ
วันนี้เราสองคนเป็นผู้โชคดี
ได้มากินฟรีที่ริมทะเล
ที่ริมทะเลเฮ
เย้
้
ขอบอกว่าของแท้
ขอบอกว่าของจริง
เราสองคนไม่ใช่หน้าม้า
เราสองคน เพชรนามานะคะ พี่ตี๋อ้วนเอาปลาไปผัดพริกขิง
เอาปูไปแกงเหลือง
เอากั้งไปผัดพริกเกลือ
ปูก้อนที่เหลือเอาไปผัดผงกะหรี่
เราสองคน
ขอกินฟรี
นะคะพี่ตี๋อ้วนเย้
นะพี่ตี๋อ้วนเฮ
้
สวัสดีค่ะ ชื่อตังเมนะคะ เป็นพนักงานต้อนรับของร้านChariot Bangsaenนะคะ ที่ร้านก็จะเป็นร้านอาหารติดริมทะเลค่ะจะมีเมนูอาหารสดมากมายเลยนะคะ กุ้งหอยปูปลา แล้วก็จะมีสถานที่เป็น outdoor indoor นะคะ แล้วก็จะมีห้องคาราโอเกะหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ ที่ร้านจะเป็น feel ครอบครัวนะคะ แล้วก็มีดนตรีสดให้ลูกค้าได้รับฟังกันด้วยค่ะ ยินดีกับผู้โชคดีนะคะ จากรายการตี๋อ้วนชวนหิวค่ะ เมนูพิเศษวันนี้ก็จะมีเป็นปลากระพงผัดพริกขิงนะคะ หมูผัดกะปิ แกงเหลืองเนื้อปูไข่นะคะ ที่ร้านจะทำรสชาติออกมาจัดจ้านนะคะ ถูกใจคนชอบเผ็ดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนหมึกกระตอยผัดน้ำดำค่ะกั้งกระดานคั่วพริกเกลือ ยำส้มโอ และเมนูเด็ดที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆ ก็คือปูก้อนผัดผงกะหรี่นะคะ ทางร้านจะใช้ปูจากบ้านเรานะคะ เนื้อจะมีรสชาติหวานเวลาผัดกับเครื่องเคียงแล้วเข้ากันมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกเมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้งแชบ๊วยราดซอสมะขามนะคะ ลูกค้ามาทีไรต้องสั่งตลอดเลยค่ะ เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของ Chariot เลยค่ะ แล้วก็ใครที่อยู่แถวละแวกบางแสนพัทยานะคะ ขอเชิญมาที่ร้าน Chariot Bangsaen ได้เลยนะคะ มารับชมวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ แล้วก็รับฟังดนตรีสดกับอาหารอร่อยๆของเราได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากร้าน Chariot Bangsaen ไว้ด้วยนะคะ มากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้ มาแล้วคุณผู้ชมผู้โชคดีสัปดาห์นี้ของเรานี่เป็นสามีภรรยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะพี่ตี๋อ้วน
คุณอะไรนะฮะ
หมีครับผม
คุณหมี
เมย์ค่ะ
คุณเมย์สองท่านนี้เคยเขียนมาเพื่อที่จะไปเที่ยวกับเราแล้วแต่ไม่ได้ถูกคัดเลือก
ค่ะ
พลาดโอกาสไปแต่ทางทีมงานเนี่ยเขาก็แบบว่าให้คิวเอาไว้นะวันไหนถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ย้อนกลับมาได้นี่ย้อนกลับมาแล้วเราตามกลับมานะครั้งนี้ว่างแล้ว
ค่ะ ว่างค่ะ
ว่างแล้วนะฮะถามทีทำอาชีพอะไรอยู่นะโทษ
เป็นฟรีแลนซ์ครับพี่
เป็นฟรีแลนซ์
รับจ้างปิดบัญชีให้เต็นท์รถมือสองครับ
โอ้โหฟังดูโหดนะรับจ้างปิดบัญชีของทางคุณเมย์
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทคบกันมากี่ปีแล้วครับ
เกิน 20 แต่เพิ่งจะแต่งงานปีนี้ครบ10
เกิน20 แล้ว
ปี
จริงเหรอฮะ
แต่งปี
อ๋อเพิ่งแต่งงานปี
ครับ
57ไปรักกันที่ไหนเอ่ย
เคยทำบริษัทเดียวกัน
รักกันที่ทำงานรักกันที่ทำงานค่ะ
อ๋อเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
เคยอยู่บริษัทเดียวกัน
เห็นบอกเป็นแฟนรายการตัวยงเลย
ใช่ค่ะ
ครับดูทั่วอาทิตย์
ติดตามไปกินด้วย
ติดตามกินแล้วก็ดูทุกวันอาทิตย์
ดูทุกวันอาทิตย์เลยนะฮะคุณผู้ชมก็ติดตามได้รายการเราอยู่ทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
9:00 นทางช่อง 5 แล้วถ้าอยากกินฟรีนี่มาเหมือน2ท่านนี้ได้เลยยืนยันเลยครับว่าเป็นตัวจริง
ตัวจริงค่ะเป็นผู้ชมทางบ้านตัวจริง
ตัวจริงครับ
เราไม่เคยเจอกันมาก่อนเนาะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
นะนี่เป็นแฟนเป็น FC นะครับคุณผู้ชมหิวยังฮะ
หิวครับ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วนี่คุณผู้ชมเขาขอเอาไว้เมื่อกี้อยากเอาปลาไปผัดพริกขิง
ปลาผัดขิง
เอาเลยนะเอาปู
เอาปูไปแกงเหลือง
ไปแกงเหลืองเอาอะไรอีกนะ
เอากั้งผัดพริกเกลือค่ะ
นี่กั้งผัดพริกเกลือ
ปูก้อน
แล้วปูก้อนมาทำเนี่ย
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
ครบเลยนอกจากนั้นผมยังแถมปลาหมึกนี่ปลาหมึกนะหมึก
ค่ะ
ครับ
ดำมีกุ้งซอสมะขามอีก
ค่ะ
พร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วอยากกินอะไรก่อน
อยากกินอะไรก่อนดี
อะไรก็ได้พี่
อะไรก็ได้
กิน
ผมแนะนำเลยนะถ้าอะไรก็ได้
ให้พี่ตี๋อ้วนแนะนำดีกว่าค่ะ
ผมจัดกั้งให้ก่อนเลยคนละตัว ทานมาสักพักแล้วถามนิดนึง มีบุตรกันยังครับ
ยังค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ทำไมไม่ยอมมีน้องเพราะอะไร
ตั้งใจไม่มี คิดว่าการอยู่กันสองคนแล้วแบบพอเสาร์อาทิตย์วันหยุดเราก็ได้ไปเที่ยว
อ๋อ ไม่มีภาระ
ไม่มีภาระค่ะ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ห้องพักดีสะอาดสะดวกใจกลางเมืองพัทยา Astor Hotel and Residence พัทยา วันนี้ต้องขอบคุณทางร้านและก็น้องตังเมมากเลยนะครับให้ผู้โชคดีของเราเนี่ยนะครับได้มาอิ่มอร่อยริมทะเลบรรยากาศดีในช่วงทัวร์ลงพุงนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วอยากทานอาหารแบบนี้บรรยากาศแบบนี้มาได้ที่ร้าน
Chariot Bangsaen ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่รอบเขาสามมุขค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์จะต้อง
โทรสำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มีตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับจาก World Gas มอบให้1ตัวนะครับแล้วก็ยังมีผ้ากันเปื้อนจาก World Gas ครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณมอบให้1ชุดนะครับ
ขอบคุณค่ะ